ปิดห้องเราก่อน
โอ้มันต้องถอดรองเท้า
กุญแจก็ไม่ได้เอามา ไม่เป็นไรหรอก ข้างบนมีเท่าไหร่นะสองห้องสาม ไปไป
เข้าไปก่อนนะ
ฮะ
ลงไปข้างล่างเหรอ
จะเข้าไปนอนเหรอ
ไม่ เอาไป
ที่เราจะทำอะไร
ไม่มันมี
มีของเหรอ เอาออกไปดิ ข้างบนมีสามห้อง เรามารถหนึ่งสองสามสี่ห้าคัน ข้างบนมีห้องน้ำรวม หนึ่งห้อง เอาแท็บเล็ตเอาของคุมแท็บเล็ตไว้บ้างไหม
ใส่แกะกระเป๋า
อันนี้เป็นห้องอีกเหรอ ฮะ ข้างล่างก็เป็นห้องเหรอ อ๋อ มีพูลด้วย
มีสามห้อง
อ้ายแทงพูล
อ้าวไหน
อยู่ในนี้เย็นเชียวนะ
พี่ได้มาข้างบนเหรอ
ฮะ ห้องครัว
ไม่พี่อะเป็นคนรำคาญ ออยโชจูอยู่